เปิดด้วยข่าวนี้เลย
อืม
ศาลอาญาหักคุณทักษิณ
ค่ะ
ทำไมจึงพาดหัวดังนั้น
ค่ะ
ไปไล่เรียงไทม์ไลน์ของคุณทักษิณก่อนวันพ้นโทษสักนิดไหมครับ
ได้ค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะครับคุณทักษิณจะพ้นโทษจะได้รับบัตรบริสุทธิ์
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ปีนี้แหละ
นับถอยหลัง
ค่ะ
ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งมากมายวงเล็บในทางการเมือง
ใช่แล้ว ค่ะ
และวงเล็บอีกทีเรื่องคุณทักษิณ
อืม
ดังนั้นในโอกาสในจังหวะก่อนวันพ้นโทษ ไล่เรียงไทม์ไลน์ของคุณทักษิณสักนิดสิครับผมขอโฟกัสโดยย้อนกลับไปไม่ไกลย้อนกลับไปไม่เกินวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
วันนั้นนะคะ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ ถ้าจำกันได้นะคะ คุณทักษิณพาครอบครัวไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ค่ะ
ครับ
นครราชสีมา
ครับ
ต่อมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีการจัดงาน Happy Birthday คุณทักษิณล่วงหน้าที่ภูแมน มีคนจัดงานให้
ครับ
ค่ะ ต่อมา ยี่สิบหก กรกฎาคม อันนี้เลยเป็นวันเกิดตรงวันกับคุณทักษิณพอดี ก็มีการเปิดบ้านจันทร์สองล่าเพื่อทำบุญวันเกิดค่ะ
ครับขยับมาอีกทีตรงนี้เป็นกำหนดการนอกเหนือความคาดหมายเป็นกำหนดการที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเป็นกำหนดการที่อยู่ๆก็พรวดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แหล่งข่าว Speaking เมื่อสอบทานไปที่ทนายคุณทักษิณก็ไม่ได้ปฏิเสธเสียทีเดียว
ใช่ นั่นก็คือ
นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณทักษิณยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอเดินทางไปดูไบระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอ้างเหตุผลว่าจะต้องไปพบหมอ และมีบุคคลสำคัญตามที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าค่ะ มีนัดหมอไว้วันที่สองและวันที่แปดสิงหาคมค่ะ ที่ดูไบ
ครับสรุปก็คือจะไปดูไบ หนึ่งถึงสิบหก สิงหา อ้างเหตุจะไปพบหมออ้างเหตุจะไปพบบุคคลสำคัญตามที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
ทำไมต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญา ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ อีกหนึ่งวิบากกรรม ที่ยังตามหลอกหลอนคุณทักษิณก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ
ได้คดีนี้มาได้อย่างไรขี้เกียจจะเขย่าขวดขี้เกียจจะเท้าความเสียเวลาเปล่าๆเอาเป็นว่าอีกหนึ่งคดีที่เหลืออยู่ของคุณทักษิณก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ยังคาอยู่อ่ะพูดง่ายๆอืม
คุณทักษิณไปรายงานตัวต่ออัยการฟังคำสั่งคดี อัยการ และและและถูกนำตัวไปฟ้องต่อศาลอาญา
ค่ะ
ศาลให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไข โดยมีเงื่อนไขนะ
ห้ามเดินทางใช่ไหมออกนอกประเทศด้วย
ถ้าจะออกนอกประเทศต้องขออนุญาตก่อน
ใช่แล้วอืม
ไม่ได้ห้ามเสียทีเดียวแต่ถ้าจะออกนอกประเทศต้องขออนุญาต
อืม นี่ก็หนึ่งในขั้นตอนที่มาขออนุญาตไงจะไปหนึ่งถึงสิบหกสิงหา ก็ต้องขออนุญาต
ก็งงๆเหมือนกันนะก็งงๆเหมือนกันนะนี่คือที่มาที่ทำไมถ้าจะไปดูไบจึงต้องไปขอต่อศาลอาญา
ค่ะ
ทีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนอกเหนือความคาดหมายจริงๆ
ค่ะ
นอกเหนือความคาดหมายจริงๆวันเสาร์
พี่ดนัยรู้ไหมยี่สิบเจ็ดวันนั้นเป็นวันอะไร วันเสาร์ อืม
ปกติศาลอาญาเนี่ยจะมีผู้พิพากษาเวรในวันหยุด
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์นี้ก็ยังสามารถไปยื่นได้ใช่ไหมเพราะหลายคนอาจจะงงๆสงสัยไงอืมวันนั้นวันเสาร์นะอืม
ใช่ครับ เสาร์อาทิตย์ศาลอาญาจะมีผู้พิพากษาเวรอยู่ไง
ค่ะอืม
นะครับ หลายครั้งที่ตำรวจไปขอหมายค้นไปขอหมายจับก็วันวันหยุดราชการ
วันเสาร์อาทิตย์ ใช่อืม
ประมาณนั้นนะครับ
จะได้เข้าใจตรงกันค่ะ
เข้าใจกันตรงกัน
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะงงวันหยุดอืม
ทำไมจะไปดูไบทำไมต้องไปร้องขอต่อศาลอาญา ไปร้องขอต่อศาลอาญาในวันหยุด เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดได้อย่างไร เขย่าขวดกันไปแล้วนะครับ
ก็ได้ ค่ะ
สามสิบกรกฎาคมก็คือก็คือเมื่อวันศุกร์
ใช่ค่ะ
เมื่อวันศุกร์
วันอังคาร
เมื่อวันศุกร์ศาลอาญา เปิดไต่สวนคำร้องของคุณทักษิณ
และ
แล้วมีคำสั่งว่า
ศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องคุณทักษิณถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่อนุญาตให้เดินทางไปดูไบอ่ะถ้าฟังกันง่ายๆคือไม่อนุญาตที่ขอมา
ไม่อนุญาต เหตุผลของศาลอาญาก็คือ
ค่ะ
เป็นโรคอะไร โรคที่อ้าง หมอเมืองไทยรักษาได้หรือไม่
อืม
ไอ้เรื่องนัดหมายใครต่อใครไว้ที่ดูไบ ขอไปเจอมันเป็นเรื่องส่วนตัวศาลไม่รับพิจารณา
เป็นเรื่องส่วนตัว ใช่ค่ะแต่เรื่องสุขภาพหมอเมืองไทยก็รักษาได้
ศาลรับพิจารณาเฉพาะประเด็นเรื่องไปหาหมอ
ค่ะ
ถามว่าไอ้โรคที่ป่วยไอ้โรคที่เป็น
อืม
หมอเมืองไทยรักษาได้ไหมถ้ารักษาได้ไม่ต้องไปดูไบรักษากันที่เมืองไทยนี่แหละ
รักษาได้ค่ะ
จึงไม่อนุญาต
ใช่ค่ะยกคำร้อง
ยกคำร้อง ขยับไปอีกที สิบเก้าสิงหาคม
ค่ะ
สิบเก้าสิงหาคม
วันนั้น
วันนั้น
ศาลอาญานัดตรวจพยานคดีคุณทักษิณนะคะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองที่บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าเป็นคดีที่ยังค้างคาอยู่
ศาลรับคำร้องไว้
ใช่แล้ว
ศาลให้ประกันตัวแต่ได้นัดหมายล่วงหน้า
ค่ะ อืม
สิบเก้าสิงหาอีกไม่กี่วันข้างหน้า
นัดตรวจพยานในคดีหนึ่งหนึ่งสอง อืม
นัดตรวจพยานในคดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่
น่าตั้งข้อสังเกตนะครับ คุณทักษิณไปยื่นคำร้องยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมขอไปดูไบหนึ่งถึงสิบหกสิงหา
ค่ะ
สิบเก้าสิงหาศาลอาญานัดหมาย ตรวจพยานหลักฐานในคดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
โอเครับทราบกันตามนี้จบ คราวนี้ผมเชื่อว่าในทางการเมืองถอดรหัสกันวุ่นวาย
ค่ะ มีเหตุให้ถอดรหัสกันเยอะอะเชื่อไหมจากวันเนี้ย
ไอ้ที่บอกว่าไอ้ไอ้ที่บอกว่ากลับมาป่วย
อืม
ต้องย้อนไปหาหมอที่ดูไบตรงนี้รับรองคุณทักษิณตกเป็นเหยื่อแรงกาทางการเมืองทันที
อ๋อตกเป็นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ข่าวนี้ออกไปแล้วค่ะพี่ดนัย
ตกเป็นเหยื่อแรงกาทางการเมืองทันที
แน่นอนค่ะเขา
เพราะขอไปดูไบโดยอ้างสองเหตุหนึ่งป่วยกลับไปหาหมอคนเดิม
ค่ะ
สองนัดบุคคลสำคัญเอาไว้ที่ดูไบ
ใช่ค่ะ
ดังนั้น ตกเป็นเหยื่อแรงกาทางการเมืองแง่ๆ
ศาล เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เกินคาดอืม
นะโอเค